มื้อนี้เตรียมพร้อมขนาดพี่น้อง เอาหนังสือไปเลย เพราะว่าเราจะเก็บพวกเห็ดที่กินได้ <laughs> เห็ดที่มันมี สารพัดเห็ดนี่จ้ะ นี่จ้ะเห็ดพิษเห็ดกินได้ หลายอย่างพี่น้อง เตรียมพร้อม อุ้ย เดินทางไปเก็บเห็ด เห็ดจ้าพี่มาแล้ว มาเก็บเห็ดพี่น้อง เห็ดจ้าเห็ด เห็ดภูไล มาป่าอีกแล้วค่ะ พี่น้อง ป้องปาย พามาเก็บเห็ด เห็ดจ้าพี่มาแล้ว ว่านี่อืดอืด เดินกันขาขวิดกว่าจะได้แต่ละดอกเนาะ นี่เด้ อันมื้อนี้แหงเงียบกว่าเมื่อวาน <laughs> เพราะค่อย ไม่เห็นเลยเห็ดน่ะ ดอกเล็กดอกน้อยก็เอานะจ้าเนี่ย มาเจอเห็ดผึ่งน้อยเห็ดผึ่งใหญ่แต่ว่าดอกน้อย <laughs> เราก็ต้อง เอาบ้านไม่ใหญ่จ้ะ ปิดไว้ปิดไว้ เผื่อจะมาอีก นี่จ้าเห็ดผึ่ง สองดอกติดกัน เก็บไปจ้าเก็บไป พี่มาช้าไป เจ้าแก่เสียแล้ว ใส่ใส่ คล้ายๆเห็ดตับเต่าบ้านเฮาเนาะ มันใหญ่ มันแก่แล้ว
ตัดทำไมเราค่อยตัด
เดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยว มันกำลังออกพี่น้องเห็ด จ้า ดอกสวยๆจ้า เจอเห็ดคานดูเห็นแล้วจ้าเห็ดข้างขาว สองดอกว่า เอาดอกใหญ่เนาะดอกเล็กเอาไว้ก่อนงามงาม จ้า จ้ามาเจออีกแล้ว กำลังเกิด กำลังเกิด เห็ดนอกำลังเกิดจ้า ก็ย่างมาไกลคือกันแล้วพี่น้อง ย่างมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย เราจะปิดไว้ปิดไว้ ห้าดอก กำลังอ่อนๆเนาะจ้ะเนาะ เห็ดผึ้ง จ้าตรงนี้ได้ห้าดอก ดอกเดียวก็เอานะจ๊ะเนาะมีดอกเดียวตรงนี้นะ นี่จ้า ปิดไว้ปิดไว้ นะ หมุนเข้ามาในป่าขนาดนี้เลยนะพี่น้อง กว่าเราจะได้เห็ด มาเก็บเห็ดห่อข้าวมากินข้าวปลาน้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศ นั่งกินข้าวป่าเห็ดแนมเห็ดไปนำ จำแจวจำแจวบอง กลางป่า เอามัน ตัวพักกับ เด้อพี่น้องนี่นะจ้ะแกงเห็ดมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ แกงเห็ดสดๆแซ่บขนาด แซ่บขนาดเนาะ มันกรอบอ่ะ ห้องกรอบปะวะ มันหอม
มันยังก่อนมันกึดกึด
มันฟินนะมันฟิน
มันกึดกึด
แกงเห็ด เห็ดหากะเกิดอัน นอนเนินบ่มีสิทธิ์มาเจาะเลย
มักทั่ว
เก็บก่อน
ค่ะเอาไว้เอาแนวมันบอกคือไปเห็นแกงสัตว์
บ่ได้เก็บจักเทื่อแม่ว่าสิเอาแล้วดอกบ่